ข้อที่7นะข้อที่7อีก4ข้อเสร็จแล้ว ข้อที่7เขาบอกว่าให้สร้าง query โดยให้ผู้ใช้ระบุช่วงวันที่ยืมใดก็ได้ตามที่ต้องการในขณะนั้นเช่นตั้งแต่วันที่1เดือน7ถึงวันที่15เดือน7ปี2553นี่ฐานข้อมูลเก่านิดนึงเนาะก็คือในถึงปี2553เอาเฉพาะระบุช่วงวันที่ยืมอันนี้ง่ายมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ไปที่ทันนะข้อที่7แล้วนะ ข้อที่7แล้วนะ ข้อที่7แล้วนะ อาจารย์ไปคลิกที่เมนู create ทันไหมลูก ทันไหมทันไหมทันไหมเดี๋ยวรอหนูเตยแป๊บหนึ่งข้อที่7เอ๊ะใช่ป่ะข้อที่7ใช่ไหมเหลืออีก3ข้อ ข้อที่7นะคะให้สร้าง query โดยให้ผู้ใช้เนี่ยนะคะสามารถที่จะ search วันยืมระบุช่วงวันนะอาจารย์ใช้คำว่าระบุช่วงวันที่ยืมไหนก็ได้ตามที่ต้องการ วิธีการนะคะก็ไปคลิกที่เมนู Create ตัวนี้เหมือนเดิมคลิกไปที่ Query Design ทีนี้นะคะตรงนี้ก็คือเราจะเอาข้อมูลเก็บข้อมูลการเช่าหนังสือขึ้นมาใช่ป่ะเพราะมัน มีวันที่ยืมใช่ไหมก็อาจารย์ก็ไปคลิกที่ตารางเก็บข้อมูลการเช่าหนังสือขึ้นมาแบบนี้ นะตารางเก็บข้อมูลการเช่าหนังสือแล้วก็อาจจะเอาออกมาหมดเลยแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่หัวใจสำคัญของมันก็คือต้องเอาวันที่ยืมออกมานะ แบบนี้นะถึงตรงนี้อาจารย์หล่อได้อย่าง เอาออกมาหมดเลยเอาออกมาหมดเลยนะเอาออกมาหมดเลยแต่ว่าไอ้ที่สำคัญก็คือเราจะต้องวางเงื่อนไขไว้ตรงคอลัมน์วันที่ยืมหนังสือใช่ป่ะเพราะข้อที่7อ่ะ เขาบอกว่าให้ระบุ ให้ผู้ใช้เนี่ยระบุช่วงวันที่เท่าไหร่ก็ได้ที่เราต้องการในขณะนั้นก็คือเราจะตรวจสอบดูว่ามันมีใครยืมหนังสือเรื่องอะไรบ้างนะคะไม่ใช่มีใครมีหนังสือเล่มไหนที่มันถูกยืมออกไปบ้างนะคะ เสร็จแล้ว ต่อนะ เสร็จแล้วให้เราดูนะคะตรง criteria ตัวนี้ค่ะตรงเงื่อนไขตรงนี้เนาะเราจะต้องมาวางเงื่อนไขเอาไว้ในส่วนของวันที่ยืมหนังสือใช่ป่ะตรงนี้ถ้าเห็นไม่ชัดอาจารย์จะคลิกขวาแล้วเลื่อนไปที่คำสั่งซูมนะจะได้ใหญ่ขึ้น เสร็จแล้วถ้าเราจำในส่วนของ query ที่มันเป็นการกรองข้อมูลธรรมดาได้อาจารย์ก็จะใส่เป็นเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ ใช่ป่ะ แล้วก็ใส่เป็นกรุณากรอกวันที่ยืมที่ต้องการค้นหาเนาะกรุณากรอกวันที่ยืมนะคะเริ่มต้น แบบนี้นะอันนี้ก็คือเราพิมพ์ยาวต่อไปเนาะพอดีตัวอาจารย์ทำตัวอักษรใหญ่มันก็เลยตกนะมันจะเป็นแบบนี้ กรุณากรอกวันที่ยืม นะวันที่ยืมเริ่มต้น คือเราอาจจะเป็นช่วงวันที่1ถึง15ก็ได้ วันที่7ถึงวันที่12ก็ได้ คือแล้วแต่ว่าผู้ใช้เขาจะกำหนดช่วงวันที่เท่าไหร่เนาะ แล้วอาจารย์ก็ไปใส่เป็น and นะคะน้อยกว่าหรือเท่ากับแล้วอาจารย์ก็บอกว่าการุณานะคะกรอกวันที่ยืมสุดท้าย ไม่รู้เห็นชัดไหม อันนี้อาจารย์พิมพ์คือมันต้องพิมพ์ยาวต่อกันเนาะแต่ว่าตัวอักษรอาจารย์นะมันใหญ่มันก็เลยล้นนะ ทันไหม เดี๋ยวนะอาจารย์เอาแบบยาวๆให้ดู คือมันจะต้องเป็นแบบนี้อ่ะ
อาจารย์แล้วหนูต้องแก้ยังไง
เป็นแบบนี้ อุ๊ยผิดอัน
อาจารย์หนูใส่แค่ระบุวันที่ยืมหนังสือ
ถ้าใส่แบบนั้นน่ะคืออันเนี้ย
มันได้แค่วันเดียว
จะ
มันไม่ได้ใส่
ใช่มันจะได้แค่วันที่หนูระบุ แต่อาจารย์บอกว่าให้ระบุช่วงวันที่ยืม เป็นช่วงแสดงว่าวันที่มันจะต้องมีวันเริ่มต้นกับวันที่สิ้นสุด ถูกไหมเป็นช่วงไหนก็ได้
ถ้างั้นหนูต้องแก้ก็แก้ที่ระบุ
หนูก็ต้องไปหนูอ๋อหนูก็ต้องมาแก้ในส่วนของ query ตรงนี้ ก็เข้าไปแก้ ก็คือใส่แค่ในส่วนของตรงเนี้ย จากตรงที่หนูใส่แค่อันเดียวใช่ไหมหนูว่าแค่ไปเพิ่ม and น้อยกว่าหรือเท่ากับกรุณากรอกวันที่ยืมสุดท้ายอ่ะ
แล้วกด save run แล้วค่อย
ใช่แล้วเขาก็จะแล้วมันก็ระบบมันก็จะขึ้นมาถามให้เรากรอกวันที่เริ่มต้น พอหนูใส่เสร็จหนูก็คลิกที่ปุ่มวิวมันจะขึ้นมาถามหนูแบบนี้ มันจะขึ้นมาถามหนูแบบนี้ หูจะเที่ยงแล้วเหรอเนี่ย นะมันจะขึ้นมาถามหนูแบบนี้หนูก็กรอกไปเลยวันที่1ทับ7ทับ53แล้วก็กด enter แล้วก็วันที่ยืมสมมติว่า15ทับ7ทับ53แล้วก็กด enter มันก็คือจะขึ้นมาเฉพาะในวันที่นะคะในวันที่ ช่วงนะในวันที่1ถึงวันที่15ใช่ป่ะ
กด run
นะอาจารย์กำหนดเป็นวันที่1ถึงวันที่15เท่านั้น ถ้ามันไม่มีในฐานข้อมูลมันก็คือจะขึ้น5 6 14 14อะไรอย่างเงี้ยนะ
5-4 5 3
ถึงตรงนี้อาจารย์รอ เสร็จแล้วก็ save ตรงนี้ชื่อว่า ขอให้ save ชื่อว่าอะไรเดี๋ยวดูก่อน
5
save ชื่อว่า search วันยืมเขาให้ save ชื่อว่า search วันยืม ก็ตั้งชื่อว่า search วันยืม
ถูกต้องแล้วก็ save ได้เลย save ว่า search
แล้วก็ตั้งชื่อ query ตัวนี้ว่า search วันยืม เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเวลาที่หนูdouble click ขึ้นมา มันจะถามขึ้นมาให้ระบุวันเริ่มต้นกับวันสิ้นสุด เพราะเราถามเป็นช่วง ถูกไหมอ่ะ เพราะเราถามเป็นช่วงนะคะ อันนี้มันจะยืดหยุ่นกว่า อันนี้คือข้อที่7เนาะนี่คือข้อที่7เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งไปพร้อมๆกัน เอาให้จบเนาะเอาให้จบเนาะครั้งหน้าอาจารย์จะ ได้ขึ้นเรื่องใหม่ <laughs> อาจารย์จะขึ้นเรื่องใหม่กันแล้วนะ ข้อที่7แล้วนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง เทพทัศน์เดี๋ยวรอเทพทัศน์แป๊บหนึ่งหลบไปพร้อมกัน
วงเล็บใช้วงเล็บอันนี้ดิ ไม่ใช่วงเล็บอันนี้ เกี่ยวกับหนึ่ง
ทันไหมลูกทันไหมลูกอาจจะดูใหม่ดูใหม่ เสร็จยางเสร็จยางข้อที่7ลูกข้อที่7เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็เซฟชื่อว่า search วันยืม เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งอันนี้คือข้อที่7